รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวิรชัย กาญจนธิดิวรนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยในด้านต่างๆ เพื่อมานำเสนอถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจ เป็นอาชีพเสริมรวมถึงเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนปักหลักที่นี่เพื่อเป็นจุดเดินทางนะครับในการที่จะมาพักผ่อนนะครับรวมถึงมารับลมแล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่นี่ซึ่งมีความสวยงามอย่างมากมายเลยทีเดียว และที่สันป่าตองที่นี่ครับคุณผู้ชมครับความเป็นธรรมชาติก็ยังคงมีให้คุณผู้ชมได้สัมผัสด้วย การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากเลยครับจะขับรถมาก็ได้ หรือว่าจะนั่งรถไฟสบายๆก็ดี รวมไปถึงมีเวลาน้อยใช่ไหมครับนั่งเครื่องบินเลยครับ1ชั่วโมงนิดๆก็ถึงเชียงใหม่แล้ว ที่อำเภอสันป่าตองที่นี่คุณผู้ชมครับความเป็นธรรมชาติยังคงมีให้ได้สัมผัสกันอย่างเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นสวนลำไยคุณผู้ชม และสวนลำไยแห่งนี้เกี่ยวข้องกับอาชีพของวัยเก๋าที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมที่ชมตลอดทั้งรายการครับแต่อย่าคิดว่าพามาที่สวนลำไยแบบนี้นะครับกิจกรรมของวัยเก๋าของเราจะเป็นการปลูกลำไยเก็บลำไยแปรรูปลำไยแล้วเอาไปขาย no ไม่ใช่ เพราะว่าวันนี้เกี่ยวข้องกับลำไยอย่างแน่นอน แต่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ และถ้าเกิดทำไม่ดีอาจจะมีการเจ็บตัวนิดๆหน่อยๆได้ แต่ผมเชื่อว่าความหวานจะทำให้การเจ็บตัวทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เอ๊ะ เจ็บตัวด้วย เอ๊ะ หวานด้วย เอ๊ะ คืออะไร ตามไปดูได้ในสวนพร้อมกันเลยครับ เอ๊ะ จะคืออะไรเนาะเกี่ยวกับลำไย มีเจ็บตัวด้วย เอ๊ะ มีหวาน
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชี
บุกป่าฝ่าดงเข้ามาอยู่ในสวนลำไยแบบนี้คุณผู้ชมครับ คิดว่ากิจกรรมของวัยเก๋าในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรบอกได้เลยว่า ถ้ายืนไม่ดีมีสิทธิ์โดนต่อย แต่ถ้ายืนอยู่กับเจ้าของแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเรามารู้พร้อมกันว่าทำอะไรนะครับ ต้องขอต้อนรับเจ้าของสวนลำไย NYK พี่ชิดพงษ์ทรงสิริครับสวัสดีพี่ชิดพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฉลยก่อนเข้ามาที่สวนลำไยแล้วมีเป็นกอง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 แบบนี้ทำอะไรครับ
ฮะ เลี้ยงผึ้งครับ
เลี้ยงผึ้ง
ฮะ
วันนี้ผมจะโดนต่อยไหมฮะ
ฮะไม่โดนฮะ
ไม่โดนนะฮะโอเค
ฮะ
อยู่กับเจ้าของซะขนาดนี้แล้วนะครับจริง ๆ แล้วทราบมาว่าพี่ไม่ใช่คนในพื้นเพจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
นะครับมาจากพื้นเพตรงไหนครับ
ฮะ เป็นคนกรุงเทพบางซื่อ
อ๋อ
ฮะแล้วก็อพยพมาเรื่อย
ครับอพยพเลยครับ
ฮะ ฮะ
<laughs>
ทำรับเหมาก่อสร้างนะฮะ
อ๋อครับผม
ฮะ
นะแล้วทำไมถึงมาถึงที่เชียงใหม่ได้ล่ะครับ
ครับ ก็มาดูที่ตรงนี้แล้วชอบใจ
ครับ
ก็เลยซื้อไว้
โอเคก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นช่วงชีวิตใน
อ่า
หลังเกษียณที่เราน่าจะมีความสุข
ครับ
แล้วผึ้งมันมายังไงครับ
อ๋อ ก็คือ ชาวไต้หวันน่ะเขาขอมาวางผึ้งในสวนเรา
ครับ ทำไมเขาถึงมาขอวาง
ก็เห็นดอกลำไยเราบานดีไงฮะมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับเราเลี้ยงโดยเราปลูกลำไยเราก็ไม่ได้ใส่สาร
อ่า ครับ อือฮึ
ไม่ใช่สารเคมีต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มันก็ออกแบบธรรมชาติ
ครับผม
ดอกมันจะเยอะพอดอกมันเยอะก็เขาก็เอาผึ้งมาวาง
อืม ครับ
130ลังเราก็เห็นเขาสลัดน้ำผึ้งอาทิตย์หนึ่งเขามาสลัดน้ำผึ้งเนี่ยเขาได้มาประมาณ3ถังอย่างเงี้ย
ถังหนึ่งกี่ลิตร
200ลิตร
โอ้โห
เราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราก็ถามว่าถังหนึ่งเนี่ย กี่หมื่น
อืม
เขาบอก20,000กว่าสมัยนั้นนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
สมัยนั้น ทีนี้เราก็ไม่คิดว่า อาทิตย์หนึ่ง3ถัง
อืม
เดือนหนึ่ง12ถัง
โอ้โห
ใช่ไหมฮะเอ๊ะ เขาเอาเงินแสนเราไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราได้ค่าเช่าที่
อ่านิดๆหน่อยๆ
เขาให้เรา นิดๆหน่อยๆ 800 บาท
อ่า อ่า
เนี่ยแค่นี้เอง
ครับผม
เนี่ยคนชาวสวนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกสวน
อืม
เนี่ยจะเป็นแบบนี้โดนพวกพ่อค้าเนี่ย
ครับ
เขาเขกราคาเราเงี้ย
คือบางทีเราไม่รู้ว่าในพื้นที่อันว่างเปล่าของเรามันมีทองคำอยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับมีคนที่มารู้มากกว่าเขาก็ฉวยเอาไป
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องรักษาทองคำของเราไว้
ฮะ ใช่
พี่เริ่มต้นยังไงเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นเกษตรกรมาก่อน
คือเราก็ไม่รู้
อืม
แต่ทีนี้เราก็ศึกษาแล้วไปเจอศูนย์ผึ้ง
ครับที่เชียงใหม่
เราก็ ที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็ไปเรียนจนมีความรู้2 ปี
อืม ครับ อืม เรียนเกี่ยวกับอะไรช่วงแรกๆอ่า
เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งอย่างเงี้ย วิธีการดูผึ้ง
ดูตัวผู้ดูตัวเมียดูนางพญา
ใช่ทุกอย่างเลยฮะ
แล้วก็ดูธรรมชาติวัฏจักรของเขา
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งฮะ
ชำนาญเลย
ชำนาญเลยครับ
อ่า
แล้วเราถึงพอปีที่2เราก็ขยายได้เป็น100ลัง
ครับ
ตรงนี้นะฮะ
ก่อนที่จะขยายได้เป็นร้อยลังอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยากลำบากยังไง
ก็ยากตรงที่ว่าเราซื้อผึ้งเข้ามาเงี้ย
ครับ
จากคนที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ
มันก็ คือผึ้งเนี่ย มันอะไร มันมีโรคมันมีภัยต่างๆติดมาด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ฮะการขยายก็ขยายไม่ออก
อืม
นางพญาก็อาจจะโดนพวกไรเนี่ยไปกัดปีกด้วนบ้างผึ้งงานไข่ออกมาที่นางพญาไข่ออกมาก็โดน
อืม
โดนโดน โดนกัดปีกหลุดลุ่ยหมดอะไรหมดเนี่ยเป็นโรคของผึ้งตรงนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วเรา
คือ
พอปีที่สองเราก็ไปขอซื้อ
อืม
ผึ้งจากทางลำพูนมา
ครับ
10 ลัง
อืม
ก็สามารถที่จะขยายได้เป็น100 ลังตรงนี้ฮะ
ครับเวลาไปซื้อแหล่งที่เราไปซื้อเนี่ยมันต้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดยเฉพาะ
ใช่ฮะเราก็ต้องหาคนที่เขาเลี้ยงเก่งๆ
อะฮะ อืม
แล้วก็เพาะเลี้ยงดีเนี่ยเราก็ต้องซื้อมา
อืม ครับผม
พันธุ์เขาดีอะไรดีแล้วก็ขอซื้อเข้ามาตรงนั้นฮะ
อืม ครับ แต่จำได้ว่าตอนนั้นน่าจะมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเลย
ครับฮะ
เห็นมีแล้วก็ขยายไม่ออกด้วย
ใช่ฮะ
การที่มันขยายไม่ออกมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
ก็เรื่องนี้แหละฮะเราไม่มีความชำนาญ
อ๋อโรคมันมาแล้วบางทีมันกัดกันมันมีปัญหาอยู่ในรังเดียวกัน
โรคมันมา ใช่ใช่ ครับใช่ฮะ
อา
แล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางทีนางพญาหายบ้างอะไรบ้างพอนางพญาหายเนี่ยมันจะล้างรัง ใช่ไหมฮะเราต้องสร้างนางพญาขึ้นมาใหม่
อืม ครับผม
ทีนี้ปีแรกๆเนี่ยเราไม่มีความชำนาญในเรื่องของการเพาะเลี้ยงนางพญา
ครับ
พอปีที่สองเรามีความชำนาญแล้ว
อืมๆเราป้องกันยังไงที่ไม่ให้มันหายไป
ในการเลี้ยงนางพญาเป็นยังไงอะไร อ๋อไม่ต้องอะไรมากมายก็คือคอยตรวจทุกอาทิตย์
อา
คอยตรวจทุกอาทิตย์ว่านางพญาอยู่ไหม
อืม
มีโรคอะไรไหม
อือฮึ
ถ้าเกิดสมมติว่า ผมจะใช้แบบธรรมชาติ
ครับ
ตอนที่เราเคยเรียนมาเราเรียนแบบอะไร
อืม
สอนให้ใช้สารเคมีกับผึ้ง
ครับผม อืม
ทีนี้เราเปิดรังผึ้งมาเนี่ย
ครับ
สารเคมีเนี่ยมันฟุ้งเข้าจมูกเรา
อืมๆๆ
เราคิดว่าเนี่ยหนึ่ง ผึ้งอันตราย
อืม
สองเราก็อันตรายด้วย
ด้วยอืม
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเป็นมะเร็ง
โอ้
ผู้หญิงอาจจะแท้ง
โอ้โฮ
อาจจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นหมัน
อืม
พวกนี้เราก็เลยมีความคิดว่าทำไมเราไม่เลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างที่ธรรมชาติเขาเลี้ยงเขาเอง
ครับ
อย่างผึ้งป่าผึ้งหลวงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืมอืม
ผมก็เลยใช้วิธีการไม่ใช้สารเคมีในรังผึ้งเลย
แล้วมันยากกว่าไหมครับหรือต้นทุนมันมากกว่าไหมเพราะว่าเราต้องดูแลแบบธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติเนี่ยขยัน
อืมอืม
เอาความขยันเข้าไว้
ครับ
ต้องตรวจหมดทุกรัง
อือฮึ
และอย่างแบบคนอื่นเนี่ยเขาเลี้ยงเนี่ยเขาจะใช้ป๊อกกี้ผสมยา
ครับ อา
ฉีดในรวงผึ้ง
อา
คุณรู้ไหมไอ้ฉีดในรวงผึ้งเนี่ยสารเคมีมันไปติดอยู่ในรวงผึ้ง
ครับผม
เวลาสลัดน้ำผึ้งออกมาเนี่ยไปตรวจวิเคราะห์มันก็มีสารเคมีตรงนั้นติดไป
อืม อาโอเค
แล้วคนกินล่ะ
อา
คนกินล่ะ
ครับ
แต่ผมเนี่ยเราชิมน้ำผึ้งให้คุณกินน้ำผึ้งเลยโดยที่ไม่มีสารเคมีเลย
อืม อืม
เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะ
ครับถามนิดหนึ่งฟังมาถึงตอนเนี้ยหลายๆคนบอกว่าเออถ้างั้นฉันอยากเลี้ยงผึ้งอยากทำน้ำผึ้งแล้ว การที่จะเริ่มต้นทำแบบเนี้ยต้องรู้ตัวเองอย่างไรใครที่ควรทำใครที่ไม่ควรทำใครที่อย่าทำ
คนที่ควรทำเนี่ยนะฮะ
อืม
รู้ว่าร่างกายเราแข็งแรงไหม
ครับ
มีโรคไหม
อืม
ถือว่า เราไม่เป็นโรคหัวใจ
อืม
ถ้าเราไม่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเลี้ยงได้
เกี่ยวยังไงอ่ะ
ก็คือเวลาผึ้งมันต่อยปุ๊บ
ครับ
พิษผึ้งเนี่ยมันจะเข้าสู่หัวใจเลย
อ๋อ
วิ่งจู๊ดเข้าไปที่หัวใจเกิดอาการช็อกตายได้ถ้าเข้าโรงพยาบาลไม่ทัน
เออ อา มันเป็นพิษที่เป็นตัวเร่งเพราะงั้นอย่าเป็นโรคนี้โดยกำเนิดก่อนอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ อันที่สองก็คืออย่าแพ้พิษผึ้ง
อ๋อฮะ
เวลาผึ้งต่อยแล้วมันจะขึ้นผื่นแดงทั้งตัวเลยมันก็จะทำให้เราแพ้
อืม อืมๆ ครับผม
แล้วก็ช็อกได้
อืม
ตรงนี้ฮะ
ครับพี่ชิพงศ์ครับดูในบริเวณก็กว้างขวางมากแล้วรังก็มีเยอะมากแบบนี้ครับ
ครับ
น้ำผึ้งที่พี่ได้เนี่ยมันมีกี่ประเภทมันมียังไงบ้างครับ
ก็มีสองประเภท
ครับ
เลี้ยงแบบรังเดี่ยว
แบบนี้
แบบนี้
อืม
แล้วก็เป็นแบบคอนโด
เป็นแบบคอนโดด้วย
ครับ
แล้วน้ำผึ้งมันจะต่างกันยังไงอะ
อ๋อน้ำผึ้งมันจะต่างกันอยู่ที่ว่า ระยะเวลาในการเก็บ
ครับ
ให้ความชื้นอยู่ที่ 20-21%
อืม
ความชื้นน้ำที่อยู่ปนอยู่ในน้ำผึ้งเนี่ย
ครับ ครับ อืม
20-21%
ครับ
แต่เลี้ยงแบบคอนโดเนี่ย
อืม
2-3 ชั้นอะไรพวกนี้
ที่ต่อขึ้นไปอืม
ใช่ครับ ผึ้งมันจะปิดแคปที่เรา เคยดูกันมาเป็นไอ้รวงผึ้งอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม
มันจะปิดประมาณ10 17-18%
อืม
ความชื้นในน้ำผึ้ง
จะน้อยกว่า
จะน้อยกว่า
อา
ระยะเวลาในการเก็บก็ประมาณ15วันขึ้นไป
อ๋อซึ่งความชื้นที่น้อยกว่าแปลว่าคุณภาพน่าจะต้องดีกว่า
ต้องดีกว่าฮะ
ความเปรี้ยวก็จะไม่มีหรือจะน้อยกว่า
ใช่ครับ แบคทีเรียในน้ำผึ้ง
อา
มันจะตายหมด
อ๋อ
แต่ถ้าเลี้ยงแบบทั่วไปที่เขาเลี้ยงกัน
ครับ
3วันเก็บ5 วันเก็บเนี่ยแบคทีเรียมันยังไม่ตาย
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเก็บไว้ในถัง200ลิตร
ครับ
ไว้นานๆเนี่ยมันจะระเบิดได้มันมีแก๊ส
ครับ อ๋อมันบวมออกมานี่เอง
แต่อย่าง ใช่แต่อย่างเราเลี้ยงแบบคอนโดเนี่ยเก็บไว้ได้2ปีเลย
เออ อื
อันนี้ฮะ
เพราะงั้นดูแล้วปริมาณของน้ำผึ้งที่ได้มามีจำนวนมากแล้วก็แบ่งเป็นแบบธรรมดาด้วยแล้วก็แบบพรีเมียมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับทีนี้น้ำผึ้งที่มาจากสวนลำไยมันต้องมีรูปร่างหน้าตาสีสันความขุ่นความใส
ฮะ ฮะ
มันจะเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อก็ต้องเป็นสีน้ำตาล
ครับ
สีน้ำตาลเข้ม
ครับผม
อย่างทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีมันจะเหมือนกันทั้งนั้นนะฮะ
อา อามีตัวอย่างให้ดูด้วยแบบนี้
อันนี้ให้ดูอันนี้
อันนี้เป็นแบบไหนครับ
ครับอันนี้เป็นแบบพรีเมียม
แบบพรีเมียม
แบบพรีเมียมเลยอันนี้
ดูจากตาเปล่าก็เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปใช่ไหมครับอืม
สีน้ำตาลเนี่ยฮะ ใช่ครับ อันนี้ฮะรสชาติก็ลองชิมดู
เอาชิมเลยชิมเลยมารบกวนเลยครับพี่
นะฮะ เดี๋ยว ครับ
เอาให้ผมตักเองเลยครับ <laughs> โอ้โฮตื่นเต้นจังนี่คือพรีเมียม
ฮะ อืม ครับ
จากสวนของพี่ชิดพงษ์นะครับ
ครับมา
แบบนี้เลยประมาณนี้นะครับ
ฮะ
อ๋อแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปใช้นิ้วเลยได้ไหมครับ
ใช่ครับได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ฮะ
โอ้โฮคุณผู้ชมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
กลิ่นหอมไหมฮะ
มันหอมแบบ
ระวัง อันนี้
จากดอกจากดอกลำไย
ครับ
นะครับคือ
อันนี้ลำไยแท้ๆเลย
ถ้าปิดตาเหมือนแบบเหมือนเรากินลำไยไกลๆอยู่แต่ก็มีความหอมแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ข้นด้วยเออ
ใช่ครับ อันนี้มันอยู่ความชื้นจะอยู่ที่ประมาณ 17-18%
17-18%
ครับ
การที่เราจะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ของความชื้นนะมันอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐาน
ก็คือ
พี่ทำยังไง
ใน
ขออนุญาตวาง
รวงผึ้ง ในรวงผึ้งเนี่ย
ครับ
เขาจะมีมาตรฐานก็คือชั้นที่2ที่เราเก็บอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
มันจะแคป ทั้งคอนเลยปิดเป็นฟิล์มเลยนะฮะไข่ผึ้งเนี่ย
ครับ อืมอืม
90% อย่างต่ำ
ครับ อืม
ถ้า 100% ถือว่าโชคดี
อ่า
ไอ้ตรงนี้ฮะเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์แล้ว
ก็ ครับผม
มันไม่มีตัวอ่อนของผึ้งไปปะปนในน้ำผึ้งเลยจะเป็นน้ำผึ้งแท้ๆบริสุทธิ์เลย
อืม ครับผมอันนี้คืออยู่ที่ระบบในการเลี้ยงและจัดเก็บ
อันนี้ แต่ถ้าเป็นชั้นเดียวเนี่ย
อืม
เราจะสลัด ไปรวมเลยทั้งตัวผึ้งอ่อนด้วย
ครับ
ดักแด้ด้วยสลัดไป
อืม
ตัวอ่อนอาจจะกระเด็นไปในน้ำผึ้งมันก็จะรวมกันอยู่ในนั้นก็เป็นน้ำผึ้งที่
อืม ครับ อีกเกรดหนึ่ง
อีกเกรดหนึ่งตรงนี้ฮะ
เพราะงั้นที่นี่ก็อย่างที่บอกคือมี2เกรดนะฮะแต่ทีนี้ดูจากตาเปล่ามันก็ดูสวยมีคุณภาพตรงตามที่พี่ได้บอกมารสชาติก็ดีเลยทีเดียวแต่เรื่องของคุณภาพจริงๆมาตรฐานจริงๆพี่ไม่ได้ดูแค่ตาเปล่า
ครับ ครับ ฮะ ใช่ครับแล้วส่งตรวจฮะ
พี่ส่งไปทำอะไร ส่งตรวจไปหน่วยงานไหนบ้างครับ
คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็
อ่า
คณะปศุสัตวศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ อืม
ที่เขาส่งนักศึกษามาเรียน
ครับ
มาดูงานที่นี่
อืมอืมอืมทำไมพี่ต้องส่งไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ตรงนี้แล้ว ก็ให้เขาตรวจดู
อืม
ว่าของเราเนี่ยการันตีว่าเป็นยังไง
ครับ
แท้หรือไม่แท้
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าไม่แท้ เราก็ต้องปรับปรุง
หาวิธีใหม่
หาวิธีใหม่เพราะอะไร
อืมเริ่มมาจากการที่ลองผิดลองถูกมาเนอะจะไปให้สุด
คือ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าทำให้ดีด้วยทำให้มันซื่อสัตย์ต่ออาชีพด้วย
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ใช่ว่าถ้าเราทำแล้วไม่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพนะ
ครับ
เลิกทำเถอะ
อ่าเพราะงั้นไปแล้วไปให้สุด
นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่บริโภค
อืม
ให้ประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์ทุกคนฮะ
อืมจริงๆน้ำผึ้งมันดียังไง
ก็ทำให้สุขภาพเราดี
อืม
ผิวพรรณเราดี
อืม
ก็ดูที่เนี่ยหน้าตาผมยังหนุ่มไหม
<laughs> นี่ก็เสียแล้วนะ
ครับดูผิวพรรณผมเนี่ย
อืม
ก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเนี่ยแล้วผมก็ทำงานในไร่ตลอด
อ่า ครับ
ก็แข็งแรงตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เนี่ยเกือบ20 ปีเนี่ยผมไม่เคยป่วยเลยทั้งสองคนนะฮะ
อืม นะฮะอยู่ธรรมชาติ
แล้วปี หนึ่งผมบริโภคน้ำผึ้งของผมเนี่ยนะฮะ ปีหนึ่ง30 กว่ากิโล
โอ้โห
เนี่ยฮะ
อืม
บางคนนะฮะเขาทำน้ำผึ้งเขาจะไม่กินเอง
อ่า
เพราะอะไรไหมฮะ
เพราะ
เขาเช่าฉีดยาใส่ยา
เขารู้ว่าเขาใส่อะไรลงไป
ใช่ครับเนี่ยฮะ
แต่พี่มั่นใจว่าพี่
มั่นใจฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่างธรรมชาติจริง
ใช่ครับแล้วก็ ทุกปีผมจะต้องตรวจ
ๆครับ
สุขภาพ
อืม
นะฮะแล้วก็เอาผลตรวจไปให้ทางปศุสัตว์ทางอย.
อืม ครับ ครับ
ยืนยันว่าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
เราไม่มีคนงานมาทำนะฮะเราก็ทำกัน2
ครับ
คนแค่นั้นเอง
โอ้โห
นี่ฮะ
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะแต่พี่ทำได้
ใช่ครับ ทำได้เพราะอะไรเพราะเราทำแบบ
อืม
พรีเมียมคอนโดเราจะสลัดน้ำผึ้งเมื่อไหร่ก็ได้
อืมอืม อืม
แต่ถ้าทำแบบชั้นเดียวเนี่ยมันจะต้องเอาคนมาเยอะมาสลัดมาช่วยกันอะไรกัน
ครับ อืมบางทีมันมีการปนเปื้อนต่างๆอันนี้สองคนตายายทำง่ายๆ
มันก็ทำ ใช่ครับใช่ฮะแบคทีเรีย ใช่ฮะ
นะฮะถามเป็นทริคแทนคุณผู้ชม
ฮะ
นิดนึงว่า จะดูยังไงน้ำผึ้งจริงน้ำผึ้งแท้เทียมไม่เทียมไม่เทียมแท้ไม่แท้ดูยังไง
ผมก็ดูไม่ออกนะ เพราะอะไรฮะมันแตกต่างกันทั้งนั้นผมเข้าแลบอย่างเดียว
อืม อืม
เข้าแลบอย่างเดียวของคณะวิทยาศาสตร์ตรวจ
ครับ
คณะปศุสัตว์ตรวจให้ผมมีใบ
ครับ
cer ออกมาผมก็สบายใจตรงนั้น
อ่า
เนี่ยฮะ
แท้ไม่แท้ดูยากคนที่อยู่ในวงการเองก็ดูลำบากแต่ว่าอยากรู้แท้ไม่แท้ต้องเข้าแลบ
ครับ
แต่ที่นี่เข้าแลบอย่างเดียวเพราะงั้นซื้อจากที่นี่ไปของแท้อร่อยแน่นอน
ใช่ครับ ครับอ่า
เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่พี่เขาไปให้สุดทางและทำให้จากกิจกรรมที่เสริมรายได้เป็นเล็กๆน้อยๆกลายเป็นอาชีพหลักในช่วงวัยเกษียณได้ด้วยทีนี้
ฮะ
พื้นที่มันกว้างจริงๆ
ครับ
คุยกันแค่นี้เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ากว้าง
ฮะ
เดี๋ยวเรามีพื้นที่อื่นอีก
ครับ
นะครับที่จะพาไปดูนางพญาผึ้งด้วย
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ชิดพงศ์พาไปหน่อย
ได้ครับ
ด้านนู้นนะฮะโอเคคุณผู้ชมครับตามพี่ชิดพงศ์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะฮะเพราะว่าพี่ชิดพงศ์พาลงมาอยู่ในสวนลำไยเลยนะครับซึ่งตรงนี้เท่าที่ผมเห็นตอนนี้มันมีเป็นลัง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 เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คืออะไรครับ
คือรังผึ้ง
อ๋อนี่คือรังผึ้งด้วยเลี้ยงอยู่ในรังไม้แบบนี้
ฮะผึ้ง ครับผึ้งพันธุ์เขาเรียกผึ้งพันธุ์ฮะ
ผึ้งพันธุ์ใช่ไหมครับโอเคแล้วว่าเลี้ยงนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับผึ้งพันธุ์ฮะ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวลองดูสภาพที่ปกติพี่ลงมาที่สวนอันนี้พี่กำลังจะทำอะไรครับ
อ๋อเราก็มาเช็คผึ้ง
ครับ
นะฮะถ้าเราลงมาที่สวนเราก็มาเช็คผึ้งว่า ในผึ้งเนี้ยในรังเนี้ยปกติไหม
ครับ
นางพญายังอยู่ไหม
อืมเอามีหายด้วยเหรอครับ
ฮะมีหายฮะ
แล้วเขาหายไปไหนปกติ
ก็บางทีอาจจะโดนผึ้งงานไล่
โอ
เพราะว่าฟีโรโมน้เขาอาจจะอ่อนไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อเพิ่งทราบเหมือนกัน
ครับ ครับฮะ
นะฮะโอเคเพราะงั้นต้องเช็คดูทุกวันไหมครับ
ใช่ทุกวันทุกอาทิตย์ฮะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งทุก
ทุกวัน ทุกอาทิตย์และทุกรังอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
และต้องครบทุกรังด้วย
ใช่ครับ
ถ้านางพญาไม่อยู่ต้องทำไง
ต้องเพาะเลี้ยงขึ้นมาใหม่
เพาะใหม่แต่ถ้าเปิดแล้วยังอยู่
ครับ โอเคก็จบไปตรงนั้น
ปกติก็ปิดไป
ใช่ฮะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดรังไหนบ้างครับ
เอาลังนี้ฮะเอาลังนี้ฮะเปิดเลยนะครับ
รังนี้เลยนะฮะ ตื่นเต้นจังเลย ต้องเงียบใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เป็นไรฮะแล้วก็ใช้ควันเนี่ยฮะควันไฟเนี่ย
ควันนี้คือควันอะไรครับ
เป็นเขาเรียกสโมกนะฮะ
ครับ
จะมีขี้เลื่อยที่เลื่อยที่อันนี้จะปลอด
อืม ครับ
สารพิษ
ครับ
ดูในรังเราเนี่ยเราไม่มีสารเคมีปนเปื้อนให้กับผึ้งเลย
อืม ครับ
บางที่เขาก็จะใช้สารเคมีเป็นพวกยาพวกอะไรต่างๆเหน็บไว้ในรัง
ครับผม
ใช่ไหมฮะเพื่อไล่ไรบ้างปรสิตอะไรต่างๆของผึ้งแต่เราไม่ใช้เราใช้แบบธรรมชาติ
ครับ อ๋อผมฉีดเลยฮะ
เนี่ยฮะ ฉีดเลยฮะ
ฉีดเพื่อ
เพื่อเตือนเขาว่าเรามาตรวจเขา เขาก็จะได้ไม่ทำร้ายเรา
อ๋อเขา อ๋อเขาจำได้ด้วย
ใช่ฮะอันนี้ฮะ
อ๋อแต่ว่าควันนี่ไม่ได้ทำร้ายเขา
ครับ
อ๋อผมเห็นเขาแทะไม้อยู่นี่คือแทะไม้อะไร
เพียงแต่เตือน อ๋อไม่ใช่ฮะเขาแทะไอ้นี่นะฮะ น้ำตาลมันอาจจะติดอยู่ที่ไม้
อ๋อครับ
ครับเขาก็จะไปดูด
อ่า
กินพวกนี้ฮะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ออกเพื่อเราจะได้ตรวจ
อ่าตอนนี้เขาจำเราได้แล้ว
ฮะ
แล้วพี่ก็เอาออกมาเลย
ทีนี้
ผมควรจะต้องยืนยังไงฮะ
ยืนอยู่อย่างเงี้ยฮะปกติ
ยืนเฉยๆ
ครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอาอันนี้เราปัดไม่ให้เวลาเราวางเนี่ยวางถาดเนี่ยไม่ให้มันทับตัวเขาตาย
อ๋อฮะ นี่ฮะแล้วก็ด้านในที่เห็นตอนนี้ด้วยตาเปล่าผมเนี่ยคือมันจะเป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นกรอบแต่ละกรอบถูกไหมฮะแล้วพอยกขึ้นมาปั๊บนั่นไง
ครับ เนี่ยฮะอันนี้ไหมฮะเห็นไหมฮะน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย
นี่คือ เออใช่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 
อันนี้คือเป็นน้ำตาลที่เราเลี้ยงไว้
ครับคือเขาก็จะไปกินตามดอกในสวนลำไยของเรา
ไม่ใช่ฮะคือเราเลี้ยงในถาดนี่แหละ
อ๋อเลี้ยงในนี้เลย
เขาก็จะเอาน้ำตาลเนี่ยเอามาใส่ไว้ในรวง
อือฮึ ครับ
เพื่อให้ผึ้งงานเนี่ย เอาไปกิน
เอาไปกิน
แล้วก็ผสมกับเกสรดอกไม้
แล้วก็เติบโต อ่า
ออกมาเป็นนมผึ้ง
ครับ
ออกมาเป็นนมผึ้งเพื่อป้อนนางพญากับตัวอ่อน
อืม
อันนี้ฮะ
ครับ ก็แบบนี้ ในหนึ่งลังใหญ่เนี่ยจะมีสักกี่
นางพญาหนึ่งตัวครับ
นางพญาหนึ่งตัว
อันนี้
อย่างนี้เราจะเห็นได้ตัวไหนอะ
ถ้าอันนี้เขาก็เก็บน้ำผึ้งไว้แล้ว
ครับ
อันนี้ถ้าน้ำผึ้งเขา คล้ายๆว่าเข้มข้นแล้วเขาจะใช้ไขผึ้งหน้าท้องเนี่ยมาปิดตรงนี้
อืม ครับ ปิดรูเอาไว้อ่า
ปิดรูเข้าไปเนี่ยนะฮะ
โอ้ดูแล้วตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไม่เคยเห็น
นี่ครับ
แล้วก็แอบกล้าๆกลัวๆอยู่เล็กน้อยด้วยพยายามจะยืนเฉยๆ
ครับ ไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ไม่กล้าทำอะไรเยอะ เพราะเราเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาตอนนี้แต่ว่าพี่ก็ฉีดควันไปเมื่อสักครู่ละ
เนี่ย เขาเก็บน้ำผึ้งไว้เยอะ น้ำผึ้ง
เออ
ตอนนี้อาจจะเยอะช่วงนี้อาจจะเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลูกลำไยเนี่ย
ครับ
ตกมาแล้วมันแตก
อืม
เขาก็จะไปดูด
อืม
น้ำหวานของลูกลำไยที่มันแตกออกมาเนี่ยอันนี้มันก็เลยมาเพิ่มให้ในเฟรมนี้มันเยอะตรงนี้ฮะ
ครับผม อื ม
นี่เขาเรียกว่าคอนผึ้ง
ครับผม
อันนี้หนึ่งคอนนะฮะ
คือเต็มที่เต็มที่หนึ่งเฟรมนี้สักกี่ตัวครับ
อ๋อ
กะ
มัน
ได้ไหม
กะแล้วในรังรวมกันถ้าเราเก็บน้ำผึ้งจริงๆเนี่ย
อืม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 
ก็ประมาณ 80,000 กว่าตัว
โห
ฮะ
80,000เลยเหรอฮะ
ครับ 80,000 กว่าตัวฮะอันนี้ก็ประมาณสัก
อืม
2-3 หมื่นแค่นั้นเองฮะ
เออเขาอาจจะบินไปปฏิบัติภารกิจข้างนอกอยู่
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะหานางพญาให้ดู
อ่า เอออยากเห็นหน้านางพญาเหมือนกัน
ฮะ อันนี้เป็นตัวผู้เดี๋ยวจะให้ดู
ครับ อืมอันนี้มดงานล้วนๆเออตื่นตาตื่นใจ
นะฮะอันนี้เป็นตัวผู้นะครับเนี่ย นี่เป็นตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ย
ครับผม อืม
ก็คือเขาจะผสมพันธุ์อย่างเดียว
ครับ
มีหน้าที่อย่างเดียวผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็ตาย
อืม อืม โดยวงจรก็เป็นแบบนั้น
นางพญา ใช่ครับวงจรเป็นแบบนั้นนะคือ
อืม ครับตัวนางพญานี่เราสังเกตยังไงครับ
เดี๋ยวจะให้ดูมันแปล
<laughs>
กกว่าผึ้งทุกตัว
ครับ
นะฮะอย่างผึ้งพวกเนี้ย
อืม
ที่เราเห็นเยอะๆเนี่ยนะฮะ ก็คือผึ้งงานเนี่ยจะ
อืม
นี่อันนี้คือนางพญา
ไหนอะ
นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะนี่นางพญา
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะอันนี้นางพญา
เออเขาต่างจาก
จาก
ผึ้งตัวอื่นหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
นางพญาเนี่ยจะผสมกับตัวผู้เนี่ยประมาณ25ตัว
ครับในช่วงชีวิตเขา
ช่วงชีวิตเขาแล้วเขาก็จะเก็บสเปิร์มไว้ที่ท้อง
อ่า อืม
แล้วก็บินลงมา
ครับ
แล้วก็เขาก็อยู่ในรังนี้ตลอดเลยเขาจะไม่ผสมไม่ขึ้นผสมพันธุ์แล้ว
อื ม ครับผม
ผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียว
อ่า
อายุของนางพญาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ5ปี
ครับ
อันนี้
อืมอย่างเงี้ยรังเนี้ยพี่ค้นเจอแล้วว่านางพญายังอยู่
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ถือว่า
อันนี้จบละฮะเราก็แต่เราก็ต้องตรวจไปเรื่อยๆว่ามีเกสรดีไหมมีน้ำผึ้งดีไหม
กล่อง อ่า ครับ ครับ อืมอืมดูยังไงว่าน้ำผึ้งดีไม่ดี
อะไรเงี้ย ก็ดูตรงที่เขาปิดอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยทีนี้เขาปิดแล้วใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ทีนี้ เวลาถ้าเกิดน้ำผึ้งในรวงนี่มันหมดเขาก็จะแคะออกมา
อืม อ๋อเขาแคะด้วยอ๋อแบบนี้เลยอ๋อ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 
เอาแคะออกมาเนี่ย ใช่ฮะน้ำผึ้งจะเป็นแบบนี้ลองทดลองดูนะฮะลองแตะดูลองชิมดูได้
เหรอฮะ ชิมได้เหรอ
ได้ฮะได้
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
เออน้ำผึ้งจริงแล้วก็ไม่ได้หวานแสบคอแล้วก็เออมั่นใจว่าอันเนี้ยของแท้จริงๆเลย
ฮะ
นะฮะ
ครับ
แบบนี้ก็สามารถเป็นผลผลิตได้
ครับ
นานเท่าไหร่ที่น้ำผึ้งนี้พี่จะเก็บไปแล้วไป
อ๋อช่วงนี้เราจะไม่เก็บน้ำผึ้งนะฮะ
ครับผม
เราเลี้ยงเขาอย่างเดียวฮะแล้วก็ถ้า
อืม
สมมติว่า จะเก็บจริงๆก็คือเดือนกุมภามีนาเดือน 4เดือน5
อื ม
น้ำผึ้งเดือน4เดือน5นั่นนะฮะ
ครับผมอ๋อที่เขาว่าน้ำผึ้งเดือนห้ากันนะเนาะเออว่ามันจะอร่อยอร่อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้แหละ ใช่ฮะ
อ่าฮะ
อันนี้พอเราตรวจดูเจอนางพญาแล้วเราก็เก็บ
ครับ เก็บ
เก็บ
ก็ต้องล่ำลาเขาหน่อย
เอาเขาสโมกเป่าไม่ให้ตัวนี้ไปทับนะฮะ
อ่า ถ้าเราไม่เป่าแล้วเราปิดไปเลยเขาจะหงุดหงิดไหมฮะ
ไม่หงุดหงิดแล้วฮะตัวเราเนี่ยถาดเนี่ยอาจจะไปทับเขาตาย
อ๋อ
ฮะ
ไล่เขารู้ก่อนว่าเราจะปิดแล้วนะ
ใช่ครับฮะ
ลงไปในช่องให้หมดเรียบร้อย
ครับแล้วทีนี้เรามาดู
แล้วก็วางไว้เหมือนเดิม
การเพาะเลี้ยงนางพญาผมเพาะยังไม่ได้ดูเลยนะฮะว่ารังเนี้ย
อ๋อรังนี้ยังไม่ได้ดูนางพญามาก่อนเลย
ฮะ
อ่าโอ้
ว่าเป็นยังไง
โอ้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  แอบตื่นเต้นอีกแล้ว อ่า เป็นวิธีการทำความรู้จักก่อน
ครับ
มองดูแล้วมันเป็นรังเดี่ยวรังเดี่ยวรังเดี่ยวแล้ววางไว้หลายรังเลยจริงๆมันมีรูปแบบรังแบบอื่นอีกไหมครับ
ก็มีฮะเพราะว่าฤดูการเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบรังเดียวเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่เหมาะกับ
ครับ อืม
การเลี้ยงแบบต่างประเทศ
แบบต่างประเทศเป็นยังไง
แบบต่างประเทศเขาจะเลี้ยงแบบคอนโด
คอนโดอ๋ออยู่คอนโดได้ด้วย
ฮะ ใช่ครับผึ้งเนี่ยจะ
สักกี่ชั้นนะฮะ
4-5 ชั้นก็ได้
อ๋อได้ด้วย
ครับฮะ
แล้วผึ้งมันจะเป็นลักษณะยังไงเขาจะเรียนรู้ยังไงหรือว่าเราต้องรู้จักเขามันจะเป็นยังไง
ผึ้งจะต้องแน่น
ครับ
อย่างน้อยก็ประมาณแสนตัวขึ้นไป 80,000 ถึงแสนตัวขึ้นไปเงี้ย
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวๆแบบนี้หลักหมื่น
ฮะเพราะว่า ฮะหลักหมื่นฮะเพราะว่า
อ่า
กำลังเขาน้อยก็เราก็เลี้ยงค่อยๆเพาะเลี้ยงไปอะไรไปเพราะว่าถ้ามันแน่นมากๆมันมีสิทธิ์ที่จะอพยพรัง
อืม ครับ อืม
นางพญาเนี่ยเขาเรียกสวอม
ครับ
นะหลักของการเลี้ยงผึ้งก็คือสวอมคือมันจะอพยพ
อืม
เอาตัวผึ้งงานตรงนี้
ครับ
ออกไปที่อื่นเลย
คือเขาจะค่อยๆไปเหรอหรือเขากรูกันไป
กรูไปเลยบินเป็นหางเลยฮะอันนี้
เหรอ
เราก็ต้องคอยระวังไม่ให้มีนางพญาซ้อนนางพญา
อื
ต้องคอยตรวจทุกอาทิตย์เนี่ยฮะ
ม อ๋อครับ
ว่า เพราะว่านางพญาเนี่ย
อืม
16 วันเนี่ยเขาจะเกิดทีหนึ่ง
ครับผม
มันอาจจะมีผึ้งงานผึ้งงานนี่ก็เป็นตัวเมียนะครับไม่ใช่ตัวผู้นะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเขาก็จะอาจจะไข
อื่ม
ไว้จะทำให้
อืม
เป็นนางพญาขึ้นมา
ครับผม
เราต้องตรวจดูพวกนี้
อืม
เอานางพญาที่เราเลี้ยงไว้แท้ๆเพราะเลี้ยงไว้เนี่ยพันธุ์เขาจะดี
ครับ อืม
นางพญาที่
ที่อาจจะโตขึ้นมาทีหลัง
โตมาที่หลังเนี่ยคือพวกนี้
ต้องแยกออก
ต้องแยกออกไปเลย
โอ้โหเพราะงั้นมันคือความรู้มันคือประสบการณ์
ฮะ ฮะ
มันคือสิ่งที่มันอาจจะเคยผิดมาก่อนในการเลี้ยงของเราอ่ะเออ
แต่จริงๆแล้วนางพญาที่เกิดมาโดยที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยเรา
ครับ อืม
จะกำจัดทิ้งไป
อืม
นะฮะครับ
แล้วพอได้แบบนี้ปั๊บไม่ว่าจะเลี้ยงแบบรังเดี่ยวก็ดีหรือเป็นแบบคอนโดก็ดีเนี่ยฮะ
ฮะ
มันวัฏจักรในการที่จะเก็บแล้วก็เอามาสลัดน้ำผึ้งเนี่ยมันช่วงเวลามันเป็นยังไงฮะ
ก็ช่วงเวลาที่สมมติว่าดอกลำไยระบานเนี้ย
ครับผม
ดอกลำไยระบานถึงช่วงนั้น
อือฮึ
เราต้องรวมรังเขาเรียกรวมรังผึ้ง
รวมรังผึ้งก็คือเปิดเอาไอ้เฟรมเมื่อกี้ออกมา
เอารังที่มันเกิด นางพญาที่แข็งแรงที่สุด
ครับผม
แล้วก็มีประชากรมากที่สุด
ครับผม
ควบคุมรังได้ดีใช่ไหมฮะเราก็เอารังข้างๆเนี่ย
อืม อืม
รังที่หนึ่งรังที่สองอันนี้นะฮะ
ครับ
เอามารวมรังตรงนี้สลัดเอาผึ้งงาน
อ๋อ ครับครับ
มารวมอยู่ในนี้
อืม
มารวมอยู่ในรังแรกนี่
ครับ
รังที่สองที่สามเราก็มูฟเอาไปที่อื่น
อืม
เอาไปคือให้มีนางพญาอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ให้ประชากรของเขาไป
ครับ
จำนวนหนึ่งให้เขาไปเลี้ยงเอาเองเขาก็จะเก็บน้ำผึ้งของดอกลำไยเอามาป้อนนางพญาเก่า
อืม อืมอืมอืม ครับ
แต่นี้ผึ้งงานก็มาอยู่นี้
อืม
เขาจะไม่กัดกันแล้วเพราะว่าอะไรช่วงที่ดอกลำไยมันบาน
อ่า ครับ
มีน้ำผึ้งเข้า
อืม
เขาจะยอมรับกัน
อืม
แต่ถ้าในตอนเนี้ย
ครับ
แล้วเอามารวมไม่ได้กัดกันตายเลย เพราะว่าอะไรมันกลิ่นฟีโรโมนของแต่
<laughs> ก็แตกต่างกันออกไปเขาอาจจะชินกับนางพญาตัวเดิมของเขา
ละกล่องแต่ละกล่องนะมันจะ ตัวเก่าฮะใช่ครับ
แล้วพอรวมกันปุ๊บนี่คือสลัดได้ละ
สลัดนะฮะก็เราก็สามารถที่จะดูว่า
อืม
น้ำผึ้งมันได้เยอะไหม
ครับผม
ก็เราก็จะขึ้นรังสองชั้นขึ้นมาเอาตะแกรงปิดเพื่อไม่ให้นางพญาขึ้นไปไข่
อืมอืม
ใน บนคอนอีกคอนหนึ่ง
ครับผม
ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยตรงนี้ฮะ
อ่าแล้วอย่างที่พี่เคยทำมามากที่สุดที่เคยสลัดน้ำผึ้งได้มาปริมาณสักเท่าไหร่
ครับ ฮะ ถ้าเราทำรังเดี่ยวเนี่ยร้อยกว่ารังเนี่ยนะฮะเราก็ได้ประมาณ10ถัง
อืม โอ้โหถือว่าเยอะ
ถัง200 ลิตรนะฮะ
ครับผม
ถังหนึ่งก็ประมาณ300 กิโล
โอ้โห
ครับ
ทีนี้ถามนิดนึงตลาดที่เข้ามารับเนี่ยเขาเข้ามาหาพี่เองหรือเขาติดต่อมาทางไหนหรือว่าพี่จำหน่ายออกไปยังไง
ใครรู้ใครก็มาหาแล้วขอซื้อไปบริโภค
ครับ อืม ครับอืม
ผมไม่ได้โฆษณาเลย
อืม
ไม่เคยไปวางเชลฟ์ไหน
อืม
นี่ฮะอันนี้ก็คืออยู่ที่บ้านเราเลยเนี่ยฮะ
โอเคเพราะงั้นมันก็เป็นงานอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วก็จำหน่ายอยู่ตรงนี้นะครับสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ครับแล้วก็อยากจะมีแรงบันดาลใจอยากจะเตรียมความพร้อมเพื่อมีความสุขในวัยเกษียณของแต่ละท่านที่ชมรายการตรงนี้เขาจะทำตัวยังไงได้บ้างครับพี่ชิดพงศ์ครับ
ใช่ครับครับ ครับ ก็เชิญนะครับถ้าคนที่ วัยเกษียณแล้วไปเช็คร่างกายมาแล้วว่าไม่แพ้พิษผึ้ง
อืม
ไม่เป็นโรคหัวใจ สามารถที่จะ มา เลี้ยงผึ้งได้ โดยที่ผมเนี่ย ฟาร์มผมเนี่ยนะฮะจะสอนให้ฟรีฮะ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นให้มารับรู้ วิธีการสอนจากผมผมจะสอนวิธีการ เลี้ยงผึ้งที่ดีที่สุดเนี่ยให้นะฮะแล้วก็ ไปทำมาหากินได้เลย
ก็จากวันที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วก็ถูกหลอกไปด้วยจนวันหนึ่งประสบการณ์พรั่งพรูครับแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดจากรายได้เสริมกลายเป็นอาชีพหลักในช่วงบั้นปลายชีวิตของพี่ชิดพงศ์ก็พร้อมที่จะเปิดวันนี้ให้กับหลายๆคนที่อยากจะมีแรงบันดาลใจดีๆเข้ามาเรียนรู้ในอาชีพเดียวกันหรือถ้าอยากทำอาชีพอื่นลองหา
ครับ ครับ ครับ
กำลังใจฮะในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้ไปสู่เป้าหมายตามที่ตั้งใจเอาไว้บั้นปลายชีวิตเวลาเพิ่มมากขึ้นเพราะงั้นอย่าปล่อยให้เสียเปล่าไปและอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างพี่ชิดพงศ์ในวันนี้ก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชิดพงศ์มากๆครับที่มาเปิดรังผึ้งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้วัยเก๋าของเราในรายการขอบคุณมากๆครับพี่ชิดพงศ์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการของวัยเก๋าเล่าอาชีพนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการกับผมวิรชัยกาญจนทิดวนนะครับติดตามต่อในครั้งหน้าว่าจะเป็นอาชีพอะไรแรงบันดาลใจดีอย่างไรและวัยเก๋าจะเป็นท่านไหนนะครับวันนี้พี่ชิดพงศ์ผมวิรชัยพร้อมทีมงานรายการทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เล่าอาชีพ อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว